สวัสดีครับเด็กๆทุกคนเป็นไงสบายดีไหมวันนี้คุณครูจะพาพวกเรามาเรียนกับคอมพิวเตอร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนพิมพ์ใจวิทย์ EP 1ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมีคลิปวิดีโอมาสอน วิชาคอมพิวเตอร์ นะครับวันนี้ดูซิว่าวันนี้คอมพิวเตอร์วิชาคอมพิวเตอร์พวกเราจะมีอะไรมาฝากเด็กๆทุกคน เป็นไงบ้างอยู่ทางบ้านสบายดีไหมไม่ได้เจอกันหลายวัน ถ้าคิดถึงกันดูก็ให้กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปต่อเลยนะครับวิชาคอมพิวเตอร์ โดยคุณครูวินิตนะครับ เป็นผู้สอน วิชาคอมพิวเตอร์ ของพวกเรา ตอนนี้ก็ มีคลิปดีๆมาฝากพวกเราด้วยนะครับ เชิญรับชมรับฟังดูได้นะครับ วันนี้ก็จะมี วิชาคอมพิวเตอร์เรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ องค์ประกอบคอมพิวเตอร์ดูซิว่ามีอะไรบ้าง องค์ประกอบคอมพิวเตอร์พวกเราก็รู้นะครับที่พวกเราเรียนผ่านมาแล้ว เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะทำงานได้นั้นจะต้องประกอบไปด้วย3ส่วนใหญ่ๆเชิญไปดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะครับฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ก็คือ องค์ประกอบคอมพิวเตอร์นะครับพวกอุปกรณ์ที่เราจับต้องได้นะครับก็จะมีดูซิว่ามีอะไรบ้าง ให้ดูต่อไปเลย เย่มาแล้ว อันที่หนึ่งก็คือ อะไรเอ่ย อะไรครับจอคอมพิวเตอร์จอภาพอันนี้ก็เป็นจอแสดงผลในรูปแบบของอุปกรณ์ input นะครับ อันนี้ก็มีหน้าที่แสดงผลให้พวกเราได้รู้ว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ
这次我真的睡着了。
นี่คือจอคอมพิวเตอร์เป็นไงบ้างเด็กๆอันที่สองก็คือ CPU นะครับ CPU มันก็ประมวลผลได้จากอุปกรณ์ input ก็คือหน่วยความจำหลักหรือสมองกลนั่นเองคล้ายๆกับสมองกลนะครับการทำงาน CPU ก็จะ เป็นคำสั่งให้โปรแกรมทำงานอย่างรวดเร็ว อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์อันต่อไปก็คือคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดก็เป็นอุปกรณ์ ป้อนตัวอักษร ตัวหนังสือนำเข้าในเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อเป็นการพิมพ์งาน ต่อไปก็คือเมาส์ก็จะมีลักษณะคล้ายๆหนู เป็นอุปกรณ์ส่งข้อมูลโดยการคลิก เข้าคอมพิวเตอร์นะครับคืออุปกรณ์ input นั่นเอง อันต่อไป ดูสิ อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรครับ คือกล้อง กล้องเป็นอุปกรณ์สำรองข้อมูลโดยการรับภาพเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ดูสิอะไรอีกครับต่อไป ก็คือไมโครโฟนสำหรับร้องเพลงสำหรับพูดไมค์เป็นอุปกรณ์สำรองข้อมูลในการรับเสียง เข้าคอมพิวเตอร์ ต่อไปก็คือแรม นะครับเป็นอุปกรณ์ ความจำหลัก ต่อไปฮาร์ดดิสก์เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยความจำสำรอง ในเครื่องของเราก็จะมีความจำเครื่องคอมพิวเตอร์ที่แตกต่างกันไปนะครับ ลืมนะครับแรม มันก็ทำหน้าที่เป็นหน่วยความจำหลัก ที่ทำให้คอมพวกเรามีความเร็วราบรื่น นะครับ ความเร็วแรม ยิ่งเยอะคอมพิวเตอร์พวกเราก็จะราบรื่นเล่นเกมได้สบาย อันต่อไป นะครับดูสิอะไรเอ่ยเด็กๆลำโพงเป็นอุปกรณ์ที่แสดงผลออกมาในรูปแบบของเสียงเป็นอุปกรณ์เอาพุตที่พวกเราได้ฟังก็คือเสียงจากลำโพงนั่นเองนะครับ อันต่อไปก็คือ อะไรเอ่ยเด็กๆแฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่บันทึกข้อมูลสำรอง ความจำสำรองสามารถพกพาได้นะครับ ต่อไปอะไรเอ่ย อันต่อไปอะไรเอ่ยเด็กๆถึง power supply power supply ก็เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าจะผลิตกระแสไฟไปเลี้ยงในเมนบอร์ดเครื่องคอมพิวเตอร์พวกเรา ได้อย่างสมบูรณ์ให้ทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ ไปแล้ว ต่อไปอะไรเอ่ยเด็กๆหมดหรือยังครับหมดหรือยังCD-ROM นะครับ CD-ROM ก็เป็นสื่อบันทึกข้อมูลชนิดเก็บข้อมูลสำรองนะครับเป็นแผ่น CD อันต่อไป อะไรเอ่ยเด็กๆจอยสติ๊ก คนไหนที่ชอบเล่นเกมนะครับจอยแล้วเป็นตัวควบคุมตำแหน่ง เกมพวกเรานะครับในการขยับซ้ายขวาเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ต่อไป อะไรเอ่ย เรื่องที่สองนะครับก็คือซอฟต์แวร์ มันก็คือโปรแกรมต่างๆที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์พวกเรานะครับ เป็นโปรแกรมที่สั่งการทำงานโดยที่เราจับต้องไม่ได้นะครับดูซิว่าจะมีโปรแกรมอะไรบ้างที่อยู่กับคอมพิวเตอร์พวกเรา มันก็จะมี อะไรเล็กๆนะใครตอบได้อะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างครับนั่นแหละคือโปรแกรมที่เป็น Office การพิมพ์งาน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำหน้าที่เป็นคำสั่งที่ใช้ในการควบคุมของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์งานการพิมพ์งานการส่งข้อมูล การ ดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต นะครับ จากเบราว์เซอร์ต่างๆด้วย ทีนี้ต่อไป อะไรเอ่ย นะครับนั่นแหละ ซอฟต์แวร์นั้นก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ระบบ แล้วก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ระบบก็เป็นปฏิบัติการสื่อสาร ซอฟต์แวร์ประยุกต์ก็เป็นแบบสำเร็จรูปแล้วนะครับ ที่นักเขียนโปรแกรมเขียนขึ้นมานะครับ ต่อไป องค์ประกอบคอมพิวเตอร์ นี่ก็เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ที่พวกเราได้รู้นะครับ ต่อไปก็คือ Peopleware นะครับ Peopleware มันก็เป็นข้อมูลของ ผู้เขียน โปรแกรมนะครับมันจะเป็นพนักงานป้อนข้อมูลก็คือแอดมินเป็นการสร้าง ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่ให้พวกเราได้ใช้นะครับไม่เป็นโปรแกรม Office โปรแกรม Word โปรแกรมอะไรต่างๆ ที่พวกเรานำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็เป็น นักเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์โปรแกรมเป็นผู้ที่ ริเริ่มสร้าง เพื่อวิเคราะห์โปรแกรมนั้นนะครับ มาใช้ในปัจจุบันว่าโปรแกรมนั้นเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับเด็กๆพวกเราวันนี้พวกเราก็ได้ความรู้ไปเยอะแล้ว แล้ว EP ต่อไปคุณครูก็จะมีความรู้มาฝากพวกเราอีกนะครับขอให้พวกเรานำชีวิตไปใช้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Bring back the summer.